สวัสดีครับ จะพาไปพบกับ 7 ข้อดีของสุนัขพันธุ์เกรท ไพเรนีสกัน สุนัขพันธุ์เกรท ไพเรนีสเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่มีต้นกำเนิดจากภูเขาไพเรนีส ซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างฝรั่งเศสและก็สเปน สายพันธุ์นี้เป็นที่รู้จักในเรื่องความสง่างามและก็ความซื่อสัตย์ครับ แล้วทั้ง 7 ข้อนั้นจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. นิสัยเฝ้าระวังและก็ปกป้อง เกรท ไพเรนีสเป็นสุนัขที่มีสัญชาตญาณในการปกป้องสูง พวกเขาได้รับการพัฒนาให้เป็นสุนัขเฝ้ายามสำหรับปกป้องแกะจากผู้ล่าในภูเขาไพเรนีสครับทำให้พวกเขานั้นมีนิสัยเฝ้าระวังและก็ปกป้องครอบครัวเจ้าของได้ดี 2. ความสงบและก็ความอดทน แม้ว่าจะมีรูปร่างใหญ่โต แต่เกรท ไพเรนีสมีนิสัยสงบและก็อดทน พวกเขาไม่ก้าวร้าวและสามารถเข้ากับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดี หากมีการฝึกฝนตั้งแต่ยังเล็กครับ 3. ซื่อสัตย์และก็จงรักภักดี สุนัขพันธุ์นี้มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของเป็นอย่างมาก พวกเขาจะยอมเสี่ยงชีวิตตัวเอง เพื่อปกป้องครอบครัวที่พวกเขารักครับ 4. ฉลาดและก็เรียนรู้ได้เร็ว เกรท ไพเรนีสเป็นสุนัขที่ฉลาดและก็เรียนรู้คำสั่งต่างๆได้รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม พวกเขามักจะมีนิสัยดื้อรั้นเล็กน้อยครับ ซึ่งต้องการการฝึกฝนที่สม่ำเสมอและก็อดทน 5. เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็ก ด้วยความสงบและก็ความรักในครอบครัว เกรท ไพเรนีสสามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับเด็กได้ พวกเขานั้นใจดีและก็มีความอ่อนโยน จึงเข้ากันได้ดีกับเด็กในบ้านครับ 6. ปรับตัวได้ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็น ขนที่หนาและก็ยาว สุนัขพันธุ์นี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้ดี จึงเหมาะกับพื้นที่ที่มีฤดูหนาวรุนแรงครับ 7. เป็นเพื่อนที่มีความสุขุม เกรท ไพเรนีสมีบุคลิกที่มั่นคงและก็สุขุม พวกเขามักจะเป็นเพื่อนที่เชื่อถือได้ และยังสามารถให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัวด้วยการนอนข้างๆอย่างเงียบๆ สรุปแล้วเกรท ไพเรนีสเป็นสุนัขที่มีคุณสมบัติหลายประการครับ ที่ทำให้พวกเขานั้นเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับครอบครัว ด้วยความซื่อสัตย์ ความอดทน และความสามารถในการปกป้อง การเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้สามารถสร้างความอบอุ่น และความปลอดภัยให้กับบ้านของคุณได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ